สวัสดีครับเพื่อนๆและ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็จะได้เอาสูตรยี่สิบสี่คู่ชุดล่างมาให้ลุ้นมาให้ชมเหมือนเดิมนะครับ ก็ที่ผ่านมาได้สรุป เอาสูตรยี่สิบสี่คู่ชุดล่างนี้มาสรุปให้นะครับ ก็พอดีก็ เอาเด่นมาตัดนะครับ เด่นก็ชนอยู่ที่สี่กับห้านะครับ พอดีผมเลือกเอาเลขสี่มาก็หลุดไปนะครับ พอดีเลขห้าก็ยัง เข้านะครับ พอดีเลือกเลขสี่ ก็พอดีเอาสูตรคู่คี่มาตัดภายในยี่สิบสี่คู่ชุดนี้ให้นะครับ ก็จะเหลือแค่ประมาณหกชุดนี้นะครับ หกชุดนี้ผมก็จะเอาเด่นมาตัดภายในหกชุดนี้อีก อีก อีกทีหนึ่งนะครับ ที่ผ่านมานะครับ พอดีก็ชนสี่กับห้านะครับ พอดีในหกตัวนี้ไม่มีเลขห้านะครับ มีเลขสี่ผมก็เลือกเอาเลขสี่นะครับ พอดีก็ได้เด่นสุดก็อยู่ สามชุดนะครับ ก็จะเป็นชุดนี้นะครับหกสี่แล้วก็แปดสี่ศูนย์สี่นะครับ ก็ชุดรองก็จะเป็นชุดนี้นะครับสามชุดนะครับหกสองและแปดสองแล้วก็ศูนย์สองนะครับ ก็ ยินดีและดีใจด้วยนะครับ เพื่อนๆหรือว่าพี่น้องที่ได้ถูกรางวัลกันนะครับ ก็ดีใจด้วยนะครับ ก็ หลุดเหมือนเดิมครับ หลุดเหมือนเดิมครับ หลุดนะครับ ก็ต้องขอโทษขออภัยกันนะครับ ที่ได้สรุปไว้ให้นะครับ ดีเลือกเลขสี่ มาเลขห้านะครับ งวดนี้นะครับ เดี๋ยว งวดหน้านี้ผมก็จะทำให้เหมือนเดิมครับ หาตัวชนมานะครับ ใช้สูตรเดิมนะครับ ตัวชนมา มาตัดภายในยี่สิบสี่คู่ชุดนี้นะครับ ก็จะใช้สูตรคู่คี่นะครับ สูตรคู่คี่มาตัดให้อีกนะครับ นะครับ ก็สูตรคู่คี่ก็จะเป็นสูตรนี้นะครับ งวดที่แล้ว ผลลัพธ์สองตัวก็ออกห้าหนึ่งใช่ไหมครับ ถ้าบวกกันแล้วก็จะได้เลขคู่นะครับ ก็จะเลือกนะครับ ก็มีหกมีแปดมีศูนย์นะครับนะครับ ก็มีหก มีแปดแล้วก็มีศูนย์นะครับ เดี๋ยวงวดหน้าผมก็ทำให้เหมือนเดิมนะครับ ทำให้เหมือนเดิมนะครับ พอดีมา มาหลักสิบนี้นะครับ พอดีเข้าเลขห้าแล้วก็ศูนย์นะครับ พอดีสูตรนี้ก็หลุดไปนะครับ ไม่มีนะครับ ไม่ถึงเลขห้านะครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ ไม่ถึงเลขห้าก็ถือว่าหลุดไปนะครับ ก็ขอโทษขออภัยกันนะครับ นะครับ ก็พยายามเต็มที่แล้วครับ มาลุ้นกันต่อครับ สูตรยี่สิบสี่คู่ชุดนี้นะครับ ผมก็เอามาให้ลุ้นเหมือนเดิมนะครับ ครับ สูตรยี่สิบสี่คู่ชุดนะครับ งวดวันที่อะไรนะครับ งวดวันที่ วันที่หนึ่งนะครับ หนึ่งสาม หกแปดนะครับ ก็จะใช้สูตรนี้นะครับเหมือนเหมือนเหมือนเดิมนะครับทำให้ชมเหมือนเดิมนะครับ ก็ใช้ตำแหน่งนี้นะครับ สามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับนะครับสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับ ก็สองหกแปดนะครับผมก็จะมาวางไว้ตรงนี้ให้เลยนะครับเพื่อจะไม่เสียเวลานะครับ สอง หก แล้วก็แปดนะครับ ก็ใช้ หลักร้อยนะครับหลักร้อยสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับบวกกันสามครั้งนะครับ อืม นะครับ บวกกันสามครั้งนะครับ ก็น่าจะได้ตัวเดิมตัวนี้นะครับ เพราะว่า ตำแหน่งก็คือเลขสองเหมือนกันนะครับ แล้วก็บวกห้าคงที่นะครับ มาคิดคำนวณพร้อมกันเลยครับ ก็ สองบวกกันสามครั้งก็ได้หกนะครับ หกบวกห้า หกบวกห้าก็ได้สิบเอ็ดใช่ไหมครับก็ใช้หลักหน่วยมาก็คือเลขหนึ่ง นับเรียงตัวให้ได้สี่หลักนะครับ หนึ่งแล้วก็สอง สาม สี่นะครับ แล้วก็ หลักสิบละครับหลักสิบก็ ก็นับจาก เลขสี่ไปเลยนะครับก็ได้ตำแหน่งตัวตัวเดียวกันนะครับ ได้ตัวเดียวกันเลยครับ ก็สี่ ก็ห้านะครับ ห้า แล้วก็หก นับให้เรียงตัวไปเลยนะครับให้ได้หกหลักนะครับ ห้า หกแล้วก็เจ็ด แล้วก็แปด เก้า ศูนย์นะครับ งวดนี้สูตรนี้หลุดนะครับสูตรนี้มาสองตัวเลยนะครับครับ มาห้าศูนย์นะครับ วันนี้ก็ได้ตัวเดิมนะครับเหมือนงวดที่ผ่านมานะครับ อันนี้จะใช้เป็นหลักหน่วยนะครับ เพื่อนๆพี่น้อง ใช้เป็นหลักหน่วยสี่ตัวนะครับ ผมก็มาวางไว้ตรงนี้ให้เลยครับเพื่อจะไม่เสียเวลานะครับ ก็จะมี หลักหน่วยก็จะมีหนึ่งนะครับ สอง สามแล้วก็สี่นะครับ แล้วก็ หลักสิบหลักสิบก็จะมีห้านะครับ หก เจ็ด แปด เก้าแล้วก็ศูนย์นะครับ มามาจับมา ประกบคู่เลยครับเพื่อจะไม่เสียเวลากันนะครับ เพื่อจะไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวผมก็เอาสูตรคู่คี่มาตัดให้อีกทีนึงว่าจะเหลือกี่ชุดนะครับ สาม สี่นะครับ มาประกบคู่เลยครับ ห้า หนึ่ง แล้วก็ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ แล้วก็หกนะครับ หนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่ แล้วก็เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ แล้วก็แปดนะครับ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดสี่นะครับ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ ก็มีศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ก็ศูนย์สาม ก็ศูนย์สี่นะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับยี่สิบสี่คู่ชุดล่างนะครับ ยี่สิบสี่คู่ชุดล่างนี้เดี๋ยวผมก็จะเอาสูตรคู่คี่มาตัดให้นะครับเดี๋ยวใกล้วันเวลา ผมก็จะมา สรุปให้นะครับ จะมาสรุปให้นะครับ นี่ผมเอาสูตรคู่คี่มา จับภายใน ยี่สิบสี่คู่ชุดนี้ก่อนว่าจะเหลือกี่ชุดกันนะครับ ว่าจะเหลือกี่ชุดกันนะครับ ว่าจะมีกี่ชุดกันนะครับ เดี๋ยวผมเอาสูตรคู่คี่มาตัดแล้วก็เดี๋ยวใกล้วันเวลาผมก็จะเอาตัวเด่นมาตัดให้อีกทีนะครับ จะเอาตัวเด่นมาตัดให้อีกทีนะครับ มาเอาสูตรคู่คี่มาตัดให้เลยครับงวดที่ผ่านมาออกอะไรนะครับสองตัวล่างนะครับ ผ่านมาก็ออกอยู่ที่ห้าศูนย์นะครับก็จะมี เลขคู่ตัวใดตัวหนึ่งมานะครับเห็นไหมครับ ก็ถือว่าข้าวนะครับ ห้าบวกหนึ่งก็เป็นหกนะครับก็ยังมีเลขคู่ก็คือเลขศูนย์นี้นะครับก็ถือว่าผ่านนะครับ แล้วงวดนี้นะครับงวดนี้ออกห้าศูนย์ ห้าศูนย์ ก็จะเป็นเลขคี่นะครับถ้าบวกกันแล้วนะครับ ห้าบวกศูนย์ก็ได้ห้านะครับเป็นเลขคี่นะครับ ยังไม่หลุดนะครับยังไม่หลุดเลยสูตรคู่คี่ อย่างน้อยต้องมีเลขคี่ตัวใดตัวหนึ่งมานะครับ ผมก็จะมาวางไว้ตรงนี้ให้นะครับนะครับ มาตัดภายใน หลักสิบนี้เลขคี่แล้วก็จะมี ห้าแล้วก็เจ็ดแล้วก็เก้านะครับ ก็แถวเลขห้าก็จะมี แถวนี้นะครับ มีแถวนี้นะครับเลขห้านะครับ เลขคี่แล้วก็แถวเลขเจ็ดนะครับแถวเลขเจ็ดก็จะมีนี้นะครับ แล้วก็แถวเลขเก้านะครับแถวเลขเก้าก็มีตรงนี้นะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ สิบสองชุดนะครับมีสิบสองชุดก็ห้าหนึ่ง ห้าสองแล้วก็ห้าสาม ห้าสี่ แล้วก็มีเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่แล้วก็มีเก้า หนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาวางไว้ตรงนี้ให้นะครับ มาวางไว้ตรงนี้ให้นะครับ เดี๋ยวผมก็ <coughs> จะเอาเด่นมาตัดให้อีกทีนะครับ เด่นมาตัดให้นะครับ เดี๋ยวใกล้วันเวลาผมก็จะเอาเด่นมาตัดให้นะครับ ซอยให้มันเหลือน้อยสุดนะครับ จากสิบสองชุดก็น่าจะเหลือน้อยสุดนะครับ นะครับ แถวเลขเจ็ดก็จะมีนี้นะครับ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสี่ นะครับ เจ็ดสาม เจ็ดสี่ นะครับ แล้วก็แถวเลขเก้า เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ นะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ สิบสอง ชุดนะครับ สิบสอง ชุด เดี๋ยวผมจะหาเด่นมาตัดให้นะครับ หาเด่นที่ว่าตัวชนนะครับ ตัวชนมาตัดให้อีกทีนะครับ ครับ นะครับ เป็นสูตร ยี่สิบสี่ คู่ชุดล่างนะครับ เดี๋ยวใกล้วันเวลาผมก็จะมา สรุปให้เลยนะครับ ก็จะมาสรุปให้นะครับ ก็ ยี่สิบสี่ คู่ชุดล่างนะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ ก่อนอื่นก็ มาฟังคำเตือนทางช่องก่อนนะครับ คำเตือนเนื้อหาวิดีโอนี้เป็นการคำนวณตัวเลขย้อนหลังเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ลุ้นครับว่าสูตร ยี่สิบสี่ คู่ชุดนี้ ผมเอาสูตรคู่คี่มาตัดให้แล้วนะครับ ก็จะเหลือแค่ สิบสอง ชุดนะครับ เหลือแค่ สิบสอง ชุดนะครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะหาตัวชนมาตัดให้อีกทีหนึ่งนะครับ ว่างวดนี้จะได้ตัวไหนกันนะครับงวดนี้ว่าจะได้ตัวไหนกันนะครับ ว่าจะมาชนตัวไหนกันบ้างนะครับ สูตรคู่คี่ก็คือสูตรนี้นะครับเห็นไหมครับ ก็ยังไม่หลุดเลยนะครับ คู่คี่นะครับ ก็ เดี๋ยวใกล้วันเวลาผมก็จะมาสรุปให้อีกทีนะครับว่า ว่าจะเข้าอีกหรือเปล่านะครับ สูตร ยี่สิบสี่ คู่ชุดนี้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ทั้งหมดทั้งมวลก็ มี สิบสอง ชุดนะครับ เห็นไหมครับ สิบสอง ชุดนะครับ สิบสอง ชุดนี้เดี๋ยวผมก็จะเอาเด่น ที่หาตัวชน ที่ สองสูตรชน นะครับงวดที่ผ่านมาก็ผมก็ ชนที่เลขสี่กับเลขห้านะครับ พอดีเลือกเลขสี่ก็หลุดไปนะครับ พอดีเลขห้าก็มานะครับ ก็งวดนี้ก็ทำให้เหมือนเดิมนะครับ เอาตัวชนมาตัดนะครับ เอาตัวชนมาตัดภายใน สิบสอง ชุดนี้นะครับเห็นไหมครับ แถวเลขห้า แถวเลขเจ็ด แล้วก็แถวเลขเก้านะครับ จะเอามาตัดให้อีกทีนะครับว่าจะ มีโอกาสเดินเข้ามาตรงๆหรือเปล่านะครับ นะครับ สิบสองชุดนะครับ สิบสองชุด เดี๋ยวผมจะแยกมาไว้ตรงนี้ให้นะครับจะแยกมาไว้ตรงนี้ให้นะครับสิบสองชุดนี้ก็จะมี ห้าหนึ่งนะครับที่เหลือนะครับ ห้าหนึ่งแล้วก็ห้าสองนะครับ แล้วก็ห้าสาม แล้วก็ห้าสี่นะครับ นะครับ แล้วก็แถวเลขเจ็ดก็จะมี เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่แล้วก็แถวเลขเก้านะครับเก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ ก็ทั้งหมดทั้งมวลก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับนะครับ เด่นนะครับ สิบสองชุดนะครับ เดี๋ยวผมหา ตัวชนมาตัดภายในสิบสองคู่ชุดนี้ให้นะครับก็จะเหลือน้อยชุดนะครับเดี๋ยวพร้อมสรุปให้เลยนะครับใกล้วันเวลานะครับตัวเลขออกนะครับ ใกล้วันเวลาตัวเลขจะออกนะครับพอดีเอาจากยี่สิบสี่คู่ชุดมาก็จะเหลือแค่สิบสองชุดนะครับเอาสูตรคู่คี่มาตัดนะครับ เดี๋ยว ใกล้วันเวลาผมก็จะมาสรุปให้เลยคัดจากสิบสองชุดนี้ก็จะเหลือน้อยชุดนะครับ ก็คลิปนี้ก็น่าจะมีอยู่ประมาณนี้นะครับก็ ลาพี่ๆน้องๆไปก่อนนะครับ อื่นใดก็ฝาก ด้วยนะครับชื่นชอบวิธีคิดวิธีคำนวณก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับท่านไหนที่ได้เข้ามายังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามไว้ด้วยนะครับกก็ลากันไปก่อนนะครับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะครับขอให้โชคดีทุกๆท่านนะครับ ลาไปก่อนนะครับ